MoMoMewMoi เอ๋
โอเคเดี๋ยวผมพูดกับคนพูดเปิดคลิปนิดนึง
พี่
ไม่ใช่
หนูเพิ่งกดไปเขาเปลี่ยนตำแหน่งกับก็เลยถีบเราออก
ที่มันเป็น fighter ได้
หึผมไม่ได้ถีบฮะ
อ่ะส่วนคำเชิญ
ผมไม่ได้ถีบผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เปล่าคุณกฤษณาไม่ได้ถีบ
อดเล่นค่ะหนูลงแรงค์คนเดียวก็ได้พี่หนูกล้าหาญชาญชัยอยู่แล้วพี่หนูจะลงแรงค์คนเดียว จะชนะหรือแพ้หรือว่าพี่โมจะขึ้นไปถึงคอนนะ เอ๊ะมีใครเลือกทีมไหนบ้างพี่โมจะเลือกทีมที่เพื่อนเขาไม่ลงนะ พี่จะให้เขาแบบว่าลงทีมที่เขาแบบสุดยอดไปเลย พี่เป็นโรเมียแล้วกัน
นี่มัน
แล้วพี่โมเล่นเลน
ชาติใดกันหรือ
เนี้ยเลนกลางเนี่ย พี่โมเล่นไม่เป็นเลยนะ แรงแพ้3อีอี
จงต้อนรับการกลับมาของข้า สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตึ๊ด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 
โลกนี้ช่างประหลาดยิ่งนัก
เล่นยังไงวะ อาเจลุมอาเจเนี่ย ตั้งเชื่อมันให้เจเล่นซะจริง
วาจาพวกเจ้าช่างพิกลพิการ
อาชาเจ้าช่างพิกลพิการใช่ดะ เออ เอาคือใครอ่ะ อย่ามาตีเราดิเราเป็นมนุษย์อ่อนแอฮัลโหล เราอ่อนแออยู่นะ เออสูรู้ เฮ้ย
ข้าก็ลูกพระยานามือ เจ้าผลวิปัลล่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เย้ได้คิวแล้วเว้ยกลับบ้านก่อน กลับบ้าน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  เอา ลูเมียไม่ได้กลับบ้านซะแล้ว โอเคกลับบ้านก่อนเลือดเหลือน้อย
คือบุพเพสันนิวาส
Dragon and Slayer have appeared.
สวยอย่างน้อยพี่โอก็ได้คิวเขาอะ
An ally has been defeated.
อุ๊ยคุณแรงคอนนะดิคุณอยู่สูงเกินไปคุณมีไอดีอ่อนแอไหมอะ ไอดีเกลือของคุณเนี้ยมาเล่นกับเราได้นะเรามีแต่โกกับแพทอะ
รวมตัว
อย่ามาสู่รู้
อย่ามาสู่รู้แม่นางบอก
โลกนี้ช่างประหลาดยิ่งนัก
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ตอดตอดตอด ตอดตอดตอดกลับบ้านตอดเสร็จก็กลับบ้าน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนาะ เดี๋ยวนะ
เจ้าคนวิปลาส
ไอคลิป
An enemy has been defeated.
อู้เพื่อนเราเก่งมาก
An ally has been defeated.
อย่ามาสู่รู้
skill มันเล่นอย่างนี้นี่เอง กลับมาก่อนกลับมาก่อน ทำไมเขาเดือ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ดกันจัง
คือบุพเพสันนิวาส
โจมตี
แอ๊กเป็นไงเบ้า ไงเบ้า จื้อ
เจ้าคนวิปลาส
เนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวตาย
ขอโทษด้วยใจเย็นๆเราชนะได้นะใจเย็นๆเราชนะได้นะ
อะโดเออโดนลุม
Nice assist.
โดนลุม
ได้เลย
เมืองลับแลนี้ช่างสวยงามนะ
เดี๋ยวเราจะพยายามขึ้นแรงคอมเพื่อจะไปเล่นกับคุณให้ได้นะคุณรันซอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ
ผู้คนที่นี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แปลกประหลาดจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันอยู่ในโฮมอ่ะมันอยู่ในโฮมอ่ะมันอยู่ในโฮม เออ มันอยู่ในโฮม คุณออกมาก่อนแล้วคุณให้พี่เล่นใช่ไหมแต่แฟนคลับคุณอีกคนก็ ไปแทนที่พี่แล้วอะกับคุณแบบด้วยความว่องไวด้วยความไวแสง น่าเศร้ายิ่งนัก เฮ้ย ลิงเหรอลิงเหรอลิงเหรอมานี่ มานี่
ป้อมเลนมังกรของเร
นี่แน่ อุ้ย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 ลูเมียกลับก่อนลูเมียกลับก่อน
วาจาพวกเจ้าช่างพิกลพิการ
ค่อยว่าจาเจ้าช่างพิกลพิการเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อย่ามา
เอ้า
รู้
ปล่อย skill ไปใส่ตรงไหนวะนั่น
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. Bloodbath. An enemy has been defeated.
นี่
Dominating.
สวย เพื่อนสวยเพื่อน เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนข้างบนละ
หรือนี่
Legendary.
คือบุพเพสันนิวาส
ไม่อยากจะเชื่อ
ตีเลยตีเลยตีเลย ตีเลยตีเลย เฮ้ยถอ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 ย
เจ้าคนวิปลาส
ถอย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  จึ๊บเดี๋ยวเรากลับเลนเราก่อนเดี๋ยวกลับเลนก่อน
ผู้คนที่นี่แปลกประหลาดเสีย
เดี๋ยวกลับเลนก่อน
Your team has destroyed a tower.
นึง อู้ บัสหนีมาบัสหนีมา
Dominating.
เลนนู้นมันช่างดูเดือด เดือดจังอะ
ข้าก็ลูกพญานามือ
เดือดจังอะ อาเขาลูกพญานาหมื่น บอกงั้น เคลียร์เลนเสร็จแล้ว
An enemy has been defeated.
ตบได้
An ally has been defeated. Legendary.
นี่
Double kill.
นี่ ไปเลยเพื่อน
เจ๋งแจ๋ว
เดี๋ยวเราช่วยตี เอ้า มันได้บัฟเฉยเลย Butterfly เหรอ Butterfly เหรอ Butterfly เหรอ มาสิ มา อี
Slayer has been defeated.
โถ่เอ้ย
เจ้าคนวิปลาส
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ
Your team has destroyed a tower.
ฟิกกลับแล้วฟิกกลับแล้ว เราจะไม่ยอมตาย
Legendary.
อย่ามาสู่รู้
ดีมาก
นี่แน่ เฮ้ยตีกับป้อมหมอตีกับป้อมหมอ
เจ้าคนวิปลาส
เนี่ย ต้องกลับบ้านก่อน
Nice assisting.
เฮ้ยเราขอกลับบ้านก่อนทำไมผิดวะ
Legendary. Double kill.
เป็นลูเมียที่ เจเล่นไม่ค่อยเป็นเลยอะ
ผู้คนที่นี่แปลกประหลาด
Dragon and Slayer have evolved.
ผู้คนที่แปลกประหลาด ใช่แปลกประหลาดพี่โมคนนึงละแปลกประหลาด แปลกประหลาดยังไงลูก <laughs> เล่นเลนนี้ไม่เป็นนี่แหละประเด็น
ช่างประหลาดยิ่งนัก
อยู่ตรงนั้น
An ally has been defeated. Legendary!
Nice assist.
ตีเลยเพื่อน สวย
เกิดโจมตีป้อมศัตรูเลย
โจมตีทางไหนอะ
Team has destroyed a
บุกทุกเลนเหรอ สวย เอาสิ เอาสิ สู้กับฉันเหรอ
Nice assisting.
เดี๋ยวตีป้อมให้
Double kill!
แตกแล้ว
Shut down!
อ้าวลูเมียโดนยำ
Your team has destroyed a
แม่นางโดนยำ ไม่หนีเลยนะเมื่อกี้อะ
You have been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่เป็นไร
Team has destroyed a tower.
แก๊กสู้ๆแก๊กสู้ๆ ป้อมมันแตกสองทางแล้ว
Your tower has been destroyed.
อุ้ย ไอฟลอเรนติโนตีป้อมเหรอ แก๊กเพื่อนยาก
An ally has been defeated. An enemy
อ้าว เขาบึ้มกันแล้ว
has been defeated.
โอ้ เขาบึ้มกันแล้ว เอาเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
คลิปเคิร์ฟไม่ต้องแล้ว
หรือนี่ คือบุพเพสันนิวาส
คลิปเราไม่เข้าฮะ ก็เลยยืนไม่ได้อะเนี่ย โอ้ย รอคลิปเข้าก่อน
Has been destroyed. An enemy has been defeated.
เฮ้ย รีบจบ รีบจบ รีบจบก่อนมันเกิด รีบจบ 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 เร็ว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  เออลูเมีย ลูเมีย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นี่ รีบจบ รีบจบ เร็วเร็วเร็ว บ้าน เอาเลย เอาเลย สับ อย่างนั้นแหละ โอ้ย แล้วเราก็ต้องรอคีปเข้า
อย่ามาสู่รู้
รอคีปเข้าเหรอ แจ็คดึงไม่ได้ด้วย
เจ้าคนวิปลาส
โถเอ้ย เดี๋ยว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 โดนลิงสับตาย
Shut Down. Double kill.
ข้อเสียของการไม่ตี ป้อมครบเลนเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Double kill.
สวย เพื่อนเพื่อนรอคลิปเข้าเลย สวย
An enemy has been defeated. Shut down.
จะชนะแล้ว เย้ <laughs> รอบนี้ชนะแบบฟุกๆกันเนี่ย บอกเลย <laughs> โอ้ ผ่านมา50 นาทีเพิ่งเล่นได้ตาเดียว ตาหนึ่งละกัน แล้วก็จบ stream วันนี้เนาะ ตาหนึ่งค่ะ แพลตตินัม3เฮ้ย อีก2ตาดิ พี่ก็จะเปลี่ยนโล่แล้ว สวยอ่ะ อุ้ย คนเล่นเอมิลี่นี่คือสุดยอดมากจริงๆเลยนะ เพราะว่าพี่โมเล่นเอมิลี่ไม่เป็นเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย